สวัสดีครับพวกเรา ECTV TV Infinity นะครับผมวันนี้เราก็พามากินดื่มที่ตลาดบ้านโป่งเนี่ยครับ
เทศบาลตำบลทับผาอำเภอบ้านโป่ง
เอา เรียบร้อยไป
จังหวัดราชบุรีค่ะ
มองซ้ายมองขวาครับ
รถมาครับ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมกันบริจาคปัจจัยของท่านเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมณจังหวัดลพบุรี สำหรับท่านที่ได้บริจาคไปแล้วและกำลังเดินมาบริจาคอยู่ในเวลานี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณแทนพี่น้องเราชาวอำเภอบ้านโป่งทุกท่านด้วยค่ะที่ทุกท่านมีน้ำจิตน้ำใจในการบริจาคปัจจัยของท่านแม้เพียงละเล็กละน้อยนะคะก็มีส่วนช่วย
กลับแล้วไม่เหรอ
ท่านที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในเวลานี้ได้รับอย่างทั่วถึงนะคะ
เอาพูดดิพูดดิ
อะไรครับว่า ได้ครับ ถ่ายอยู่เติ้ลถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เอาคนตั้งเงียบ
บอกว่าจะเลี้ยงผมนะครับ
ครับ
วันนี้
ดังๆครับดังๆดัง
งานตั้งสองไม้เลี้ยงผู้หญิงเข้าไป
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ครับผม นี่นะครับก็ร้านปลาหมึก เจ๊น้อยบ้านโป่งนะครับกินกันได้
เข้ามาตลาดนั้นนะครับ เลี้ยวมาทางซ้ายครับ
ตลาดนั้นเราเลี้ยวเข้าซ้ายนะครับผม
อุ้ยฟ้าแลบแล้ว
เหมือนจะตกครับ อยากเล่นอ่ะ
เราไปเล่นม้าไอ้นี่มั้งเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ช้างบินครับช้างบิน
ช้างบิน
เล่นช้างบิน
ช้างบินกันนะครับผม ก็ รอปลาหมึกครับ ต่อไปเลี้ยงผู้หญิงเลย คุณผู้หญิงไปแล้วครับผมเราไม่สามารถเลี้ยงได้โอ้ยร้อน
ผมจะลองชิมไม้แรกนะครับ
ไปเดินนิดหน่อยเลย
ไปตลาดนะครับผมเราก็เพิ่งมากินปลาหมึกย่างนะครับดู
คมเลยครับเยอะ
ก็ได้ให้ปาก
นี่มันปลาหมึกนี่นะ
กินดูครับ กินไม่เตะ โอ้เหลือให้ทั้งอัน
ทิ้งไปสิครับ
ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
การเป็นบุคคลที่ดีเป็น เดี๋ยวรู้เรื่อง
เราเรียกหิวน้ำแล้วนะครับ
ซื้อน้ำซื้อน้ำครับผม
ใช่ครับเราซื้อ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับซื้อน้ำครับซื้อน้ำเราก็จะกลับแล้วครับ
แต่รู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยทัวร์ตรงนี้เท่าไหร่
อ๋อวันนี้เรามาสั้นๆนะครับเป็นทริปสั้นนะครับผม
นู่นนู่นนู่น
หนึ่งก็ซอกเดียว
เลยก็ต้อง
น้ำร้านนี้ด้วยเป็น
นู่นนู่นร้านนู้น
ไม่ใช่น้ำครับผม จะบ๊วยขายไงครับ
10 บาทค่ะ น่ากลัวมาก
ครับ
น้ำแช่
น่ากลัวมากเปล่า
มาปล้นกันนะครับ
โอ้เติ้ล
เต้ไทยเราเนี่ย
เท่าไหร่ครับบาทวะ
เมื่อกี้เต้บอกว่าจะเติ้ลบอกว่าจะเอาน้ำที่ใส่แช่ไอ้พวกนี้ เมื่อกี้นี่
เฮ้ยมี10 บาทว่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช้เหรียญร้อยเหรียญร้อยเป็นบุญมากครับผมวันนี้แอนได้บริจาค20 บาทเพื่อซื้อน้ำให้แก่คนยากไร้เราก็มาลองกันนะครับ ดูแอนนะครับผม
เป็นบาดทะยักตายได้เหรอ
ดูจะจริงสนิทเอาไปคนละสองเฮ้ยทำไมเกินวะเฮ้ยไอพีได้3นะครับเริ่มจากพีก่อนเฮ้ยพี่
เคยอยู่ในเส้นอ่ะ
ผู้หญิง
เอาเหรอเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวบล็อกนี้นะ
ถ่ายผมด้วยครับ
ดูพี่เฮ้ยพี่ออกมาพี่
โคตรเร็ว
นี่นะครับผมแอนล็อกเดียวกับพีนะเว้ย นี่แล้ว
ก็ดันเลยฮะแล้ว เหลือไอ้แอดโอ้ยโอ้เอาไว้เอาไว้
หมดแล้วนะครับผม
เอาใหม่นะครับผม
แป๊ก
3 ดอกเลยเว้ย
ก็ เราไป20ครับ นี่ พี่ถือบ้างดิ เอาใหม่นะครับผม
ครับผม
ผมจะเปิดก้อนเลยนะครับบล็อกนี้เลยบล็อกนี้เลยนะครับผม อันก่อน
ดีครับผม
เกี่ยว ไม่ใช่ครับ อันแม่งแป๊กไปแล้วครับผม
เอาพี่คนละสองผมเอาหนึ่งดอกพอครับ
เอาไปคนละหนึ่งครับ
คนละหนึ่งพูดผิดแล้ว
เอ้พี่นี่ครับเหลือประเดิมนะครับผม ครบครับผม
ผมพัดดอกเดียวอะ
ดูดิครับ แอนแม่งกล้าเกินครับ
ขอโทษครับ
ห้าดอกไม่ได้เหรอครับ
5 ดอกได้ไหมครับเฮ้ย7 ดอกครับผม7 ดอกครับ เฮ้ยมานี่ครับมานี่มานี่มานี่7 ดอกใช่ไหมครับ ครับ 7 ดอกห้องนะครับ จะไปโดนให้พอ
แดงหกดอกกันได้นะ
แม่งพลาดดอกเดียวไอ้ โว้ย
ผมบอกเลยไหมเติ้ล
ปืน วันนี้ครับพี่จะสอนเรื่องมารยาทนะครับสำหรับการเดินชนคนในที่ชุลมุนนะครับผม เดินชนคนในที่
คิดอ๋อนี่พอจน
เมื่อกี้พูดว่าเดินชนคนในที่ชุลมุน เมื่อกี้แม่งไม่อยู่อะเดินชนคนในที่ชุลมุนวะแล้วเขาหันมาเว้ยหน้าแม่งไงกระโจนนี้ โจรนะ นี่ครับ เราต้องขอโทษใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับมันเป็น
โชว์อีกสักคนไหมครับ
มารยาทที่ดีครับ
สักคน ได้อีกสักคนครับผม พี่สอนเรื่องมารยาทด้วย
การที่เราจะเดินชนใครนะครับต้อง ดูจากเท้าจรดหัว ว่า ดูดีหรือเปล่า
ครับผม
แล้วเราจะหาเป้าหมายของเรา
เทคนิคการชนคน ดูนะครับเป้าหมายของพีนะครับ
ไม่ทันครับไม่ทัน
โอเคคนใหม่ครับผม ข้างหน้าเยอะครับ โอ้ผมชนเองนี่หว่าครับ
โอเคครับ เต้นเพลงนี้เพลงอะไรวะ เต้นเพลงนี้เพลงอะไร เพลงเนี้ย
I know you want me ครับ
I know you want me อ่ะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เป้าหมายครับเนี่ย
No target เป้าหมายต้องสวยครับ
เนี่ยเสื้อเขียว เติ้ลเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ
อ๋อเหรอครับ ชนใหม่ครับ สวยมาก
เต้นกูท่าแต่ตัวไม่ได้นะ
market ของเราเน้นที่หน้าตานะครับ
เอาอีกสักคนเลยครับ
เอาแต่เอาไปมาครับ
เมื่อกี้
ครับ
มึงโชว์ถอมันขออ่านว่า
อ่ะ
มึงขออ่านว่าหาเรื่องอะไร
คือต้องไหว้ คือต้องไหว้
เฮ้ยอย่าพูดถึงมันต้องย้ำ
ไม่ขอโทษ
เยอะมาก
ทำเลย
ก็
เต้กำลังจะหนีครับผม
วันนี้นะครับผมก็สิ้นสุดทริปของเรานะครับผมอย่าลืมติดตาม ECTV ได้ทาง YouTube นะครับผมแล้วก็ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์นะครับผม
ครับผม
จ่ายเนมเก็บเงินห้องพวกเราทั้งนั้นครับติดตามชมกันได้ครับผม
ทริปตุ๊ดทริปหมา
มีอะไรจะพูดไหมครับแมนก่อนจาก
อย่าให้พูดเลยครับเดี๋ยวจะเสียหมด
ครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับผม
ฝนตกนะครับ
La la la, whatever. La la la, it doesn't matter. La la la, oh well. La la la, we're going at it tonight, tonight. There's a party on the rooftop, top of the world tonight, tonight. And we're dancing on the edge of the Hollywood sign. I don't know if I'll make it, but what?